ได้เลยค่ะ
มิจฉาชีพ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเฌอเอมเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็โอเคทุกอย่างเลยค่ะ มีป่วยบ้างเดือนก่อน แล้วก็หยุดงานไป แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยกำลังเริ่มต้นด้วยดี มันก็กระแสเริ่มซาลงแล้ว แต่ว่าเราหันมาทำอะไรของตัวเอง เช่น เดี๋ยวว่าจะเปิดแบรนด์ลิปสติกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลิปบำรุงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีการทำช่อง YouTube คือทำไว้ก่อน แต่ว่าตัวเองอะยังไม่ได้โปรโมทค่ะ
อ่า
เราคิดว่ามันถึงจุดหนึ่งแล้วที่แบบเดี๋ยวก็ต้องสละตำแหน่งนะ เอ้ยใจเย็น
อ่า
เดี๋ยวก็ต้องอำลา
อำล
อำลา
ตำแหน่ง
า
ตำแหน่งเออ
เฮ้ย เราจะรีบอะไรขนาดนั้นนะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวต้องอำลาตำแหน่งอะค่ะ มันก็คงไม่ได้อยู่กับมิสแกรนด์ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตั้งใจว่าจะทำให้ชื่อเฌอเอมอะมันเป็นประโยชน์ขึ้นมา
ลุกใหม่เลย
ทำไมถึงอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอะ
เออ
เอาตรงๆเลยนะคะแม่ชี่อยาก <laughs> คือจริงๆแม่ชี่อยากเปิดธุรกิจอะไรสักอย่าง แล้วตอนแรกเอ็มถามขายลำไยอบแห้งไหม
เออ
แต่อันนั้นอาจจะเป็นธุรกิจชุมชนนะคะ เป็นแบบ OEM จังหวัดลำพูน
เออ
แต่ส่วนใหญ่เป็นคนปากแตกแล้วก็ปาก
เออ
อืม
แห้งเราคิดว่าจะมีอะไรที่แบบทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอยากจะพก
เออ
เพราะว่าแฟนคลับเราก็อยากอุดหนุน ก็เลยคิดขึ้นมาว่าทำลิปบาล์มลิปบำรุงอะไรเงี้ยน่าจะดีนะคะ
อ๋อเป็นลิปบำรุง
แล้วก็ถ้าดีอาจจะแบบออกลายอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่แบบว่าจบการประกวดไปแฟนนางงามแบบเขาติดตามเราเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ชื่นชมเรามากขึ้นยิ่งแบบทริปที่ไปญี่ปุ่นนี่คือแบบ
อืม support เรา
ค่ะ
เปลี่ยนลุคสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนนางงามตลอดเลย
<laughs> ค่ะคือจริงๆญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เอมชอบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มันเหมือนเราไปทำงานตัว YouTube ของเราเองด้วย แต่ว่ายังไม่ได้
อืม
on นะคะ ก็เลยจะมีแบบลูกเล่นเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ แล้วอันนั้นก็ไปในฐานะเป็น Face of Renata ด้วย Ultra Me ด้วยค่ะ ก็คือเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำหน้าที่คล้ายคลึงพรีเซนเตอร์แต่ว่าเราจะอยู่ในส่วนที่ให้ความรู้มากขึ้นด้วย
อืม อืม อืม
ค่ะ ก็ถือเป็นหนึ่งในงาน แล้วก็ฝากผลงานพรีเซนเตอร์ของเอมด้วยนะคะ
อ่าเห็นว่าตอนนี้พรีเซนเตอร์แน่นมาก
โอ้ยหก ตัว
เข้ากี่ตัว
จุกๆ
ประมาณ
อะไร
เลย
6ตัวค่ะ จริงๆใน6เนี่ยกำลังมีดีลอยู่ตัวนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ แต่เบื้องต้นก็จะมีB
อืม
Concept ค่ะ ตัวนี้เป็นเซรั่มมี AR Collagen Plus แล้วก็มีแป้งพัฟนะคะ Aura Reach ค่ะ มี Face of Renata นะคะ แล้วก็มีส่วนการท่องเที่ยวกับกีฬาของลำพูนที่เป็นงานของจังหวัดโดยตรง แล้วก็เป็นนางงามคนแรกด้วยค่ะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์จังหวัด
อ
เอือ
ม
เห็นว่ามันก็มีการประกวดเนาะช่วงนี้มันก็คึกคักเนาะการประกวดเรามีโอกาสที่จะแบบ
ค่ะ
comeback ไหมคะ
เฮ้ยจริงๆมีโอกาสตลอดค่ะ คนก็ถามอยู่เรื่อยๆหลายคนก็ถามว่าแขวนไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้แขวนนะแต่ว่าปีนี้มันติดพรีเซนเตอร์เยอะแล้วอะค่ะเหมือนเข้ามาเราก็อาจจะไม่สามารถแบบว่ารับงานสปอนเซอร์ได้กับอีกอย่างหนึ่งคือมันติดติดกันไปแล้วก็
อืม อืม
อืม
สารภาพเลยปีนี้คือแบบเพิ่งอินนางงาม
อืม
คือปกติเราจะอินในฐานะว่ามันเป็นคอนเซปต์เป็นอะไรที่มันว่าไงเดียวโหต้องมาต่อยอด แต่อยู่ๆหนูก็เข้าใจว่าแบบมันสนุกยังไง คือไม่ต้องคิดอะไรอะค่ะ ดูแบบสนุกแค่หมุนก็สนุกแค่ตอบก็สนุกทำผมก็สนุกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยหาโอกาสว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับมาประกวดสูงนะคะเพียงแต่ว่าคงไม่ใช่ปีนี้
เรียกว่ายังไม่ได้คิดว่าแขวนใช่ไหม
จะแขวนส้นสูงยัง
ไม่เคยคิดเลยว่าจะแขวน คือเคยคิดว่าครั้งนี้จะให้ประกวดให้หายค้างคาแล้วมันหายแล้ว
อืม
แต่มันไม่ใช่ว่าหายแล้วเราจะทำอีกไม่ได้ ถ้าเรารักในการเป็นนางงามนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จริงๆแอบหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาลงแกรนด์เพียงแต่ว่าอายุเนี่ยค่ะมัน สุดละคิดว่าน่าจะลงได้ถึงปีแบบ2025นะคะถ้ามันแบบเหมือน30ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารอบนี้กับแกนเราก็ไม่ได้มีอะไรค้างคาเราถือว่า success ไหม
อ๋อไม่ค้างคาเลยค่ะ success มากคือสำหรับเอมนะมันมีหลายอย่างที่ถ้าเราไม่มาแกรนด์อะเราจะไม่มีวันได้แล้วหนูก็ขอ rerun นิดนึงคือคำตอบรอบ final มิสแกรนด์ลำพูนนะคะที่บอกว่าชีวิตเอมสมบูรณ์ได้เพราะแกรนด์เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเรามีสิ่งที่อยากทำได้ทำมีคนที่เขาแบบมีงานมีอาชีพกลับมาได้จากช่วงโควิดก็เพราะเราจังหวัดลำพูนกลับมาคึกคักได้ก็เพราะการประกวดอะไรเงี้ยที่สำคัญคือได้รู้จักแม่ชี่นะคะแล้วก็เพื่อนๆหลายคนน้องๆหลายคนตั้งแต่ระดับจังหวัดถึงประเทศที่เป็นเพื่อนที่ดีมากแล้วก็คบกันต่อเนื่องถึงตอนนี้
อืมอย่างเราช่วยพี่พิชชี่ดูยังไงบ้างคะสำหรับคนที่จะมาประกวดลำพูนถัดจากเรายาก
หนูว่าก่อนดูคนเราดูวันกันดีกว่า <laughs> คือจริงๆกะว่าจะประกวดช่วงยี่เป็งนะคะคือเป็นเทศกาลโคมของลำพูนก็ได้จัดล้อกันส่วนสเปคแม่ชี่เนี่ยอันนี้แอบบอกนะคะก็คือหนึ่งจะต้อง speech ดีนะคะแล้วก็ชอบคนขาสวยแม่ชี่จะชอบคนแบบขาสวยแต่ว่าก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องสูงหรือต้องอะไรอะค่ะเพราะว่าหลายคนก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองยังไงอยากให้มาลองก่อนค่ะเพราะว่าลำพูนเป็นจังหวัดที่มีอะไรเยอะแล้วก็ปีนี้ลำพูนกับลำปางแยกกันแล้วนะคะ
อืม อืม
สามารถลงซ้ำสองครั้งได้
อ่า